ครับ
นี่ค่ะ คุณผู้ชมลองดูลองทายในภาพ ตัดหญ้าเองเลยนะคะท่านสวมหมวก
ตัดหญ้าเอง ทำมาเป็น10 ปีแล้ว
นี่ท่านผอ.ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
ทำมาเป็น10 ปีครับครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตาดน้อยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เห็นภาพเหล่านี้จนชินตานะครับคือภาพของนายอุทัยไร่ขาม ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกำลังตัดหญ้าช่วยเหลือเด็กนักเรียนมาโดยตลอดเลย จนทำให้ครูในสังกัดนะครับถ่ายภาพแล้วก็เผยแพร่ผ่าน Facebook ส่วนตัวที่ใช้ชื่อมะลิวันชุมรำนะครับบอกว่า จะมีผู้อำนวยการสักกี่คนที่ไม่หลงในยศ ไม่สวมหัวโขนแบบนี้ ท่านเป็นตัวอย่างให้ครูในโรงเรียนเสมอเช่นทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนกวาดพื้นถูพื้นห้องเองทาสีโรงเรียนช่วยภารโรงต่อสายไฟทำที่รองน้ำฝนทำเอกสารเองไปเขตเองทำอาหารให้ครูทานหุงข้าวให้ครูกินสอนนักเรียนแทนครูที่ไม่ว่างไม่ติครูที่ทำงานพลาดคอยแต่ให้กำลังใจยุติธรรมกับครูทุกท่านเสมอผอ.ตัวอย่างผอ.อุทัยไร่ขามพร้อมกับมีการติดแฮชแท็ก ที่นี่โรงเรียนบ้านหนองตาดน้อยและก็ติดแฮชแท็กโรงเรียน จะน่าอยู่ถ้าผอ.และครูน่ารักซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นและก็ชื่นชมจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ พอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็ต้องลงพื้นที่ไปสำรวจหน่อยจะได้ไปพูดคุยกับผอ.ด้วยก็ไปเจอผอ.กำลังตัดหญ้าอยู่เลย
ครับ
เก็บขยะแล้วก็สอนเด็กๆไปด้วยเนี่ยนะคะ นางสาวมาริวันชุมรำที่เป็นผู้โพสต์เนี่ยจริงๆแล้วท่านก็เป็นอาจารย์ของโรงเรียนเหมือนกันบอกว่าที่โพสต์ไปเพราะอยากจะให้สังคมได้รับรู้ว่าที่โรงเรียนมีผอ.เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นความภาคภูมิใจของครูในโรงเรียนแล้วก็ยังมองว่าจริงๆผอ.เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองซึ่งเป็นครูได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างด้วยคุณครูที่โพสต์บอกว่า
อืม
เรียนจบที่นี่นะ
โอ
ก็เห็นผ้อ.ทำแบบนี้มาโดยตลอดพอจบไปแล้วเรียนจบกลับมาเป็นครูผอ.ก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะผอ.อุทัยบอกว่าย้ายมาดำรงตำแหน่งผอ.ที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปี 2548 ทำแบบนี้มาโดยตลอดท่านบอกว่าทำแล้วมีความสุข
ครับ ครับ เออ อืม
ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนเลยดิฉันมีโอกาสได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผอ.
อ๋อ
เลือกบางช่วงบางตอนมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยลองฟังดูค่ะ
บางคนเขาก็ว่าอยู่ว่า เป็นผอ.แล้วทำทำไม ภารโรงมีอยู่ทำไมไม่ใช้ครูเขาก็ว่าผมบริหารงานไม่เป็น <laughs> พูดง่ายๆนะแต่ว่าเขาก็ว่าเป็นผอ.มันต้องบริหารเป็นจะใช้ครูจะใช้ภารโรง เขาก็บอกเพื่อนเขาก็บอกเพื่อนก็บอกแต่ว่าผมไม่ได้สนใจว่าผมทำมาแล้วผมมีความสุขแค่ได้ช่วยคนแบ่งเบาภาระคนมันก็มีความสุขของเรานะครับผมจะไม่ไปยึดติดกับตรงนั้น นะครับไม่ยึดติดเพราะว่าหนึ่ง ผมก็เป็นลูกชาวนาจนๆเนี่ยได้เป็นครูก็ถือว่าบุญแล้ว ยิ่งไม่ได้เป็นผอ.อีกนะครับ ในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะได้เงินเดือนขนาดนี้ <laughs> นะครับเพราะลูกชาวนาธรรมดานี่เองเพราะนั้นผมจะไม่ยึดติดกับตรงนี้ครับ เกษียณไปก็เป็นชาวบ้านธรรมดา
ค่ะนอกจากน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทุกท่านแล้ว
โอ้ ครับ
ก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้กับฝ่ายบริหารด้วย ได้ดูเป็นแบบอย่างนะ
เออ คือฟังแล้วก็ชื่นใจเนี่ยอย่างคุณ เสรีบอกว่าน่าจะมีผอ.แบบนี้ทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ จะดีมากเลย
ครับ